เกิดมาเป็นคนได้โดยย่อก็คือว่าหนึ่ง เราเคยเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับฆราวาส สำหรับเณรเคยมีศีลบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับพระเคยมีศีล227บริสุทธิ์มาแล้วหนึ่ง ศีลเป็นปัจจัยให้เราเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นมนุษย์มีร่างกายครบ อาการ32เหมือนมนุษย์ธรรมดาเขา นี่เราจะเป็นมนุษย์ได้เพราะศีล เราจะมีทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องใช้สอยบ้างตามสมควรก็เพราะอาศัยทานการบริจาค การให้ทานการถวายทานแก่พระสงฆ์ การให้ทานแก่บุคคลที่มีความเดือดร้อนการให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานเป็นปัจจัยให้เรามีทรัพย์สมบัติ นี่เราจะมีปัญญารู้จักความดีความชั่วได้ก็เพราะอาศัยการอบรมธรรม